ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ต้อนรับนายกอุ๊งอิ๊ง อำนวยความสะดวกช่วยอุทกภัย เมื่อวันเสาร์ที่ 28 มิถุนายน 2568 พลตำรวจโทกิตธาพล ยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พร้อมพลตำรวจตรีมานพเสนากูล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย ให้การต้อนรับและติดตามรักษาความปลอดภัยนางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี และคณะเนื่องในโอกาสเดินทางมาตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดเชียงรายติดตามสถานการณ์อุทกภัยบ้านสบเปาอำเภอพญาเม็งราย จากนั้นนายกรัฐมนตรีและคณะพบปะให้กำลังใจ และมอบถุงยังชีพให้กับประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัยณวัดสันติคีรีอำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงราย พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีและคณะพบปะกลุ่มชาติพันธุ์ ที่ได้รับสัญชาติไทย ในพื้นที่ณโรงเรียนแม่จันวิทยาคมอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย การปฏิบัติภารกิจนายกรัฐมนตรีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเหตุการณ์ทั่วไปปกติ